3 กฎควรรู้ก่อนลุยบ่องสโนดเบียง กับพี่ยักษ์ในธี่หยด 3 ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตาม แล้วลองไปฟังกันครับ ข้อแรก ให้เชื่อเสียงเตือนจากกระพรวนเงิน มากกว่าเสียงที่หูตัวเองได้ยิน เพราะข้างในป่ามันมีเสียงเรียกจากภูตผีวิญญาณมากมาย ที่จะทำให้เราหลงทาง และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นหากกระพรวนที่พกอยู่มันสั่นขึ้นมา ต้องรู้เอาไว้เลยว่า มีอันตรายอยู่ใกล้ตัว ถ้าเข้าไปบ่องสโนดเบียง อย่าทำกระพรวนเงินหายเด็ดขาดนะครับ ข้อที่ 2 บ่องสโนดเบียง ไม่ใช่ป่าใหญ่แบบดงขโมด แต่เป็นพื้นที่ชุมนุมผีที่หลบซ่อนอยู่ในป่าใหญ่ การจะไปถึงที่นั่นได้จำเป็นจะต้องมีผู้ชำนาญเส้นทาง คอยนำทางให้ครับ เพราะไม่งั้นอาจจะหลงป่า หรือไม่ก็เจอพวกผีพราย หรือไม่ก็ผีโป่งข้างจ้องจะเอาชีวิตอยู่ก็เป็นได้ครับ พวกมันเฮี้ยนออกมาทำร้ายคนได้แม้จะเป็นช่วงเวลากลางวัน และข้อที่ 3 อย่าเชื่อใจใคร แม้แต่คนใกล้ตัว เพราะคนที่อยู่ใกล้ๆ อาจจะไม่ใช่คนก็ได้ครับ ในบ่องสโนดเบียง ชุกชุมไปด้วยผี บางตัวเป็นผีชัดๆ ว่าน่ากลัวแล้ว แต่บางตัวหนักกว่านั้นครับ เพราะมันมาในรูปแบบของคนใกล้ตัว เราอาจจะเสียท่าให้กับผีแปลงร่างได้ครับ แล้วเพื่อนๆ จะพกอะไรลุยบ่องสโนดเบียง แล้วคิดว่าจะทำให้รอดปลอดภัย ลองพิมพ์พูดคุยกันดูนะครับ และไปดูธี่หยด 3 ด้วยกันวันนี้ที่เมเจอร์ และทุกโรงภาพยนตร์